5 Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ คำถามวันนี้บอกว่าช่วงนี้ work from home นะครับ มีสมาชิกในครอบครัวอยู่บ้านค่อนข้างเยอะ เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องของการทำอาหารนะครับ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าตอนแรกๆก็สนุกดี ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยเป็นภาระนะครับ จะทำยังไงดีนะครับ คำตอบวันนี้เนี่ยผมเอามาจากหนังสือชื่อว่า the lazy genius way ชีวิตไม่เห็นต้องยากนะฮะสื่อเล่มนี้เขาบอกว่า มื้ออาหารจริงๆไม่ใช่แค่การทำอาหารนะฮะมื้ออาหารต่างๆเนี่ยการตัดสินใจ ว่า จะกินอะไรให้มันจบๆเป็นครั้งครั้งเดียวเป็นกระบวนการเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ลดความเหนื่อยล้าในชีวิตได้เยอะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับมื้ออาหารเป็นอีกหนึ่งโอกาส ที่เราจะสามารถตัดสินใจครั้งเดียวให้จบได้ นะครับ โดยทำยังไงนะฮะนี่คือกระบวนการของผู้เขียน เรื่องแรกเขาบอกว่าวัตถุดิบ ใช้วัตถุดิบเดิม นะ แรงกดดันที่ใหญ่ที่สุด ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่มีไม่จำกัด นะครับ ผู้เขียนบอกว่าฉันต้องการวัตถุดิบทุกอย่างตำราอาหารใหม่ๆและเวลามากพอที่จะทำสูตรใหม่ทุกอย่างที่ฉันเห็น เราก็อยากให้ลูกๆกินทุกคำโดยไม่บ่นเธอบอกว่าชีวิตจริงอาจจะไม่เป็นแบบนั้น เธอบอกว่าแทนที่จะมัวสนใจความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดหรือหนักใจกับลูกๆที่คิดว่าตัวเองเป็นนักวิจารณ์อาหารเนี่ย เธอบอกว่าเธอตัดสินใจครั้งเดียวจบว่าจะทำอาหาร จากรายการวัตถุดิบที่ตายตัวเท่านั้น นะฮะ ก็คือ ปลาก็ปลานะครับช่วงนี้เราอาจจะไม่กินหอยหรือว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นส่วนผักก็จะกินผักแบบไหนบ้าง นะฮะก็ระบุมาเลย จะไม่กินอะไรบ้างก็ระบุมาเลยนะครับ พอ ทำแบบนี้เนี่ยช่วยควบคุมงบประมาณ แล้วก็ช่วยทำให้ ต้องบอกว่าการซื้อของเนี่ยง่ายขึ้นนะครับการซื้อของง่ายขึ้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้จำกัดรายการวัตถุดิบเพราะว่า ไม่ชอบหรือชอบอะไรอย่างสุดซึ้งบางทีมนุษย์คนหนึ่งควรจะ ต้องเข้าใจด้วยว่าเราไม่สามารถที่จะ ใช้ของทุกอย่างหรือว่าเลือกของทุกอย่างมาใช้ได้นะครับการตัดสินใจวางแผนแบบนี้เป็นช่วงๆไปเนี่ยทำให้การออกแบบดีไซน์เมนูต่างๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยเพราะคุณจะต้องทำของที่ มีวัตถุดิบคล้ายๆเดิมแต่ทำยังไงให้มันสนุกสนานมากขึ้นนะครับอันที่สองบอกว่า ทำอาหารแบบเดิมเวลามีคนมาบ้าน นะฮะ พูดง่ายๆคือมีเมนูเก่ง นะครับเวลาจะต้อนรับแขกก็จะได้ไม่ต้องเครียดว่าจะทำอะไรดีแล้วก็เรามั่นใจด้วยว่าเมนูนี้ทำแล้วอร่อยแน่นอน นะครับเธอบอกว่าเธอจะมีเมนูเก่งเช่น พิซซ่าเพราะว่าเธอรู้สึกว่าพิซซ่าเนี่ยเธอทำแล้วคนชมเยอะหลังจากนั้นเธอก็ทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพิซซ่าก็เป็นเมนูที่ไม่ต้องคิดเลยเวลามีคนมา แล้วก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้กินข้าวกับเราทุกวันเพราะฉะนั้นการทำเมนูเดิม นะฮะกับแขกซึ่งปกติก็จะเปลี่ยนหน้าไปหรือว่า ถ้าเป็นคนที่มาเยี่ยมปีละหนสองหนเขาได้กินเมนูเดิมก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่นะฮะ อันที่3ก็คือว่า สร้างแม่พิมพ์สำหรับมื้ออาหาร การสร้างแม่พิมพ์สำหรับมื้ออาหารเนี่ยเป็นวิธีการตัดสินใจว่าคุณจะกินอะไรในบางวัน หรือไม่กินอะไรในบางวันเช่นวันจันทร์ไม่กินเนื้อสัตว์ วันอังคารกินทาโก้วันพุธกินอาหารที่ใช้หม้ออเนกประสงค์ทำ วันพฤหัส กินอาหารที่เป็นของนึ่งของต้มแบบนี้เนี่ยนะฮะ เธอบอกว่าที่บ้านของเธอเนี่ยวันจันทร์กินพาสต้าวันศุกร์กินพิซซ่าวันเสาร์จะกินของที่เหลืออยู่นะครับเธอเลือกรายการอาหารในวันนั้นๆได้แต่จะเลือกจากหมวดหมู่ที่ได้กำหนดไว้แล้ว ข้อดีของการมีแม่พิมพ์อาหารแบบนี้คือสามารถปรับแต่งได้เต็มที่นะครับสามารถ ทำให้มัน อยู่ในจุดที่เหมาะสมได้นะครับแล้วก็การทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยทำให้มีโอกาสที่ของเหลือเนี่ยจะน้อยลงให้นึกถึงร้านอาหารที่มีเมนูน้อยๆ นะฮะเขาก็จะมีโอกาสที่จะ กะปริมาณได้มากกว่านะครับ ปรับปรุงการซื้อของชำให้มีประสิทธิภาพนะฮะ การตัดสินใจแบบครั้งเดียวจบเนี่ยในการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณดีไซน์วิธีการซื้อของได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับไม่มีของที่ซื้อมาเยอะเกินไปเสียก่อนหรือว่าไม่มีของที่ขาดนะครับแล้วพอทำบ่อยๆเนี่ยคุณจะยิ่งมีความเคยชินแต่แน่นอนนะครับว่าความหลากหลายทางอาหารเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องเปลี่ยน ตัววัตถุดิบไปแต่ว่าในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยการทำแบบนี้ก็จะช่วยนะครับ นอกจากนั้นมีเคล็ดลับอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาบอกว่าเอาไว้ใช้ทำได้ในช่วงเวลานี้นะฮะเช่น1ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยทำแบบนี้อยู่แล้วคือทำซุป1หม้อนะครับในวันอาทิตย์ที่มีเวลาแล้วก็เอาไว้ใช้ทาน ในมื้อกลางวันสมมตินะครับตลอดทั้งสัปดาห์ทำสลัดใส่กระปุกหลายๆกระปุกพร้อมๆกัน นะครับ เลือกอาหารที่เจ้าเด็กช่างเลือกไม่สนใจแล้วกินเป็นมื้อกลางวันแทนนะครับเตรียมอาหารในภาชนะแก้วน่ารักน่ารักเพื่อให้เด็กๆสนุกมากยิ่งขึ้น เลือกสูตรอาหารง่ายๆที่คุณทำเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อจากนั้นก็หาสูตรใหม่นะครับหาอาหารแบบที่ไม่ต้องเครียดมากนักนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าพยายามเลือกสูตรอาหารจากสูตรที่ใช้กระบวนการการทำและการเก็บคลีนนิ่งเนี่ยน้อยที่สุดให้มีของเหลือน้อยที่สุดก็จะช่วยลดความเครียดได้เช่นกันนะครับ ผมเองทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ว่าหวังว่าคำตอบจากหนังสือเล่มนี้ The lazy genius way เนี่ยจะช่วยบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.